วันแรกของ location ใหม่ๆจะดูยากๆเหนื่อยๆมันจะกว่ามันจะพร้อมมันจะนาน แล้วก็มีนักแสดงใหม่มาอะไรเงี้ย ซีนแรกจะถ่ายนานมาก
ก็ผมก็เล่นเป็นเภาครับเป็นเด็กแสบครับ ที่คอยชอบยุ่งเรื่องของพี่อะค่ะแล้วก็ ไม่อยากให้พี่เป็นเกย์อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วไงต่อ
ก็ผมก็เคยคอยไปฟ้องแม่เรื่องว่าพี่เป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วไงต่อ
ไม่รู้มันมีแค่เนี้ยมันมีอยู่แค่เนี้ยผมก็ไม่รู้แล้ว
แม่อย่าปล่อยพี่เขาแบบว่าหนักข้อขึ้นไปกว่านี้นะเดี๋ยววันหนึ่งเขาไม่ยุ่งกับผมผมไม่ยอมนะอะไรอารมณ์เนี้ยอารมณ์ความแสบประมาณเนี้ย คือเอามาไหน
ผมนี่ได้ดีชัวร์
พี่เขาไม่ได้เป็นหลอกเพอเจอร์พี่ภูอ่ะ พี่ภูอ่ะยื่นหน้าไปใกล้พิธีแบบปากจะประกบปากอยู่แล้วแม่สายตาที่มองกันนะก็หวานใช่แบบอย่างนี้เลยมึงเล่นแบบกระพริบตาแบบการ์ตูนตาหวานเลยอะแล้วแบบเอออย่างเงี้ยมึงเล่นกุนตีนอ่ะยิ้มยิ้มได้นะ
แม่ พี่ภูอะเป็นเกย์ผมมั่นใจ100 ของ 100% เมื่อกี้ผมเปิดประตูห้องพี่เข้าไปเปิดโพลเข้าไป หน้าพี่ทีกับพี่ภูอะใกล้กันมากจะจูบกันอยู่แล้วแม่แล้วสายตาที่มองกันนะหวานปิ๊ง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 อย่างนี้เลยเหรอแม่ แม่ก็ดูพี่ภูดีๆแล้วกัน แล้วก็เตือนว่าอย่าให้เขาไปยุ่งกับผมด้วย
พี่ภูกับพี่เดียวใหม่ๆแม่ก็ดูพี่ภูดีๆด้วยอย่าให้เขายุ่งกับผมแล้วกัน
อ่ะพร้อม
พร้อม
action
ชะโงกมองชะโงกมองไปก่อน เขารับสายตาไปแล้ว
แม่คอยดูพี่ภูดีๆแล้วกัน อย่าให้เขามายุ่งกับผมแล้วกัน
อีกทีแม่คอยดูพี่ภูดีๆด้วยอย่าให้เขามายุ่งกับผมแล้วกัน ชะโงกมองไปก่อนเขาค่อยๆรับสายตาไปแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปแล้ว
แม่คอยดูพี่ภูดีๆด้วย เดี๋ยวโทษครับเอาใหม่
โอเครับสายตาไปละ
แม่คอยดูพี่ภูดีๆด้วย อย่าให้เขามายุ่งกับผมก็แล้วกัน
ครับ
Cut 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 Take 12 3กล้อง
แม่ พี่ภูเขาเป็นเกย์
แม่คอยดูพี่เขาดีๆแล้วกันมันจะพูดต่อเนื่องมันไม่ใช่การเรียก
อีกทีนึงพร้อม
แม่ พี่ภูอ่ะเขาเป็นเกย์
เป็นไงบ้างคิวแรก
หนูครับ ง่วงพี่
มามองยืนข้างๆกล้องฝั่งขวาใกล้ๆแล้วก็มองกล้องยิ้มยิ้มกุ้มกิ่มทันทีเอ๊ะมาใกล้ไปใกล้ไป ครับโอเคผ่านนะครับ
ครับไป
โอ้
โอ้ยเมื่อยกัน
กลับมาถ่าย EP 5 EP 7นะครับ Action
แล้วก็ลองวาดตามกระดาษ
ภู
เฮ้ย
ครับครับ
เพิ่งเริ่ม
เมื่อกี้พี่เขาบอกผมก็ไม่รู้
เราขอรักจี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 ไปรักจีตาเขาในตาเขาในแม่เกียนก่อน
โอ้ยฟังเลย
อะไรพี่โอ๊ย นี่ยิ้มไปไม่ถูกสนุกดี
อยากให้ คู่นี้ลงเอยเป็นยังไงทีกับปู
เลิกกันเถอะ นะ คือผมไม่อยากมีพี่ชายเป็นเกย์อะนะ
ชีวิตจริงมีพี่ชาย
ไม่มีครับ
ลูกคนเดียว
มีน้องสาวครับ
น้องสาวเป็นทอมแต่รู้สึก
ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่เป็นไร
เรื่องมันเกย์เปล่า
เปล่าครับเปล่าครับ ชัวร์ครับ100%
เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น